สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับคิมก็จะมาทำรีวิวนะครับผมสำหรับรองเท้านะครับที่เพิ่งซื้อมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับผมถึงมันจะออกมาสักพักแล้วนะครับผมแต่ว่ากระแสของมันก็คือยังไม่ลดลงเลยนะครับผมนั่นก็คือ Converse นั่นเองนะครับผม อ่า อืม กลิ่นรองเท้าใหม่ก็คือดีจริงๆมาแล้วว้าว สวยงาม เดี๋ยวให้ดู detail ก่อนนะครับ อืม สวยจริง นะ ก็สำหรับรุ่นที่คิมซื้อมานะครับผมก็คือ Run Star Hike นะครับผมรุ่น High นั่นเองนะครับสี Black นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าราคาที่ได้มาก็คือดีงามมากๆนะครับผมถึง คือเป็นเหตุผลหลักนะที่ตัดสินใจซื้อคู่นี้นะครับผมสำหรับราคาที่คิมได้มานะครับผมคู่นี้นะก็คือ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับผมโอ้โหแค่ได้ยินราคาก็คือหูผึ่งแล้วอะคือปกติเขาขายกันแบบ สามพันห้าร้อย นะครับผม คือต่ำต่ำสุดเลยที่เคยเห็นก็คือประมาณแบบ ไม่เกิน สามพัน อ่ะเออ สามพัน อัพแน่นอนนะครับผมแต่ว่าคู่นี้ก็คือได้มาในราคา สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะโอ้โหไม่ซื้อไงอ่ะเออก็ต้องซื้อแล้วปะนะครับผมโดยเหตุผลหลักๆนะครับผมที่คิมซื้อเจ้าคู่นี้มานะครับผมก็มีด้วยกันทั้งหมดสามข้อนะครับข้อแรกก็คือราคาของมันนะครับผมก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะก็คือราคาแค่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมกับ Run Star Hike อ่ะเออซึ่งเป็นรุ่นฮิตแบบว่าฮิตมากๆนะครับผมในปีที่แล้วจนกระทั่งมาจนถึงปีนี้เนาะก็ยังฮิตไม่ตกนะครับผมทุกคนก็ยังใส่กันแบบว่าเออเยอะมากเลยนะครับผมทั้งแบบไอดอลดาราต่างๆนะครับผมเซเลบริตี้อะไรใครๆก็คือต้องใส่คู่นี้นะครับผมแล้วก็จะลากไปถึงเหตุผลที่สองนะครับผมก็คือไอดอลดาราก็คือใส่กันเยอะมากจริงๆนะครับผมเอาจริงๆก็เห็นจากไอดอลเกาหลีแหละเนาะเออเขาก็ใส่กันแบบว่า เยอะมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบ Stray Kids หรือว่า บี ที เอส นะครับผม Red Velvet Seulgi อะไรเงี้ย enhypen อะไรเงี้ยคือแบบเห็นเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็วงอื่นๆอีกอ่ะก็คือทุกคนอ่ะอย่างน้อยก็ต้องมีคู่นี้นะครับผม ก็คือถือว่าเป็นสามัญประจำบ้านอีกคู่หนึ่งปะเออแล้วก็เหตุผลสุดท้ายก็คือมันสูงนะครับผมแบบว่า คือใครที่ แบบเป็นคนที่อาจจะไม่ได้สูงมากอย่างเงี้ยเนาะเออแต่พอมาใส่คู่เนี้ยบอกเลยว่าสูงขึ้นแบบแน่นอนนะครับผมดูจากส้นได้ก็คือแบบ หนามากนะ เออ ส้นคือหนาจริงนะครับผม คือคิมก็สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ประมาณเนี้ย เออ พอมาใส่คู่เนี้ยก็จะทำให้ยิ่งดูสูงดูเพรียวขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับผม นั่นก็เป็นเหตุผลที่คิมตัดสินใจซื้อมานั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือรู้ป่ะ อันเนี้ยคู่สุดท้ายของไซส์นี้เลยนะนะครับผม อันนี้คือไซส์สิบเนาะ เออ แล้วมันเหลือคู่สุดท้ายตอนนั้นอะเป็นช่วงเวลาที่แบบตัดสินใจได้แบบเร็วมากอะในการเสียเงินนะครับผม คือแบบเข้าไปปุ๊บเห็นปั๊บกดดูคือเหลือคู่เดียวแล้ว ก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากกดก็คือกดปุ๊บสั่ง <laughs> ก็คือภายในแบบ ไม่ถึงห้านาทีก็คืออ่าเงินก็คือไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อย นะครับผม เป็นการตัดสินใจที่วู่วามสุดๆเลยนะ เออ แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มนะที่ได้มานะครับผม เพราะว่าในราคานี้มันก็ไม่น่าจะหาได้จากที่ไหนแล้วอะแถมแบบไม่ต้องรอพีด้วย อันนี้คือแบบพร้อมส่งนะครับผม คิมสั่งเมื่อวันอาทิตย์นะ วันอังคารก็คือได้แล้วนะ ก็ได้ของเร็วมากนะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยว่า โอ้โห ถูกขนาดนี้มันจะเป็นของปลอมหรือเปล่า คือคิมก็ได้ทำการแบบเช็คกับทางร้านหรือว่าดูร้านต่างๆแล้วว่าเออว่าเขาแบบ ของแท้แน่นอนนะครับผมคิมเลยมั่นใจที่จะสั่งเนาะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าของในร้านเขาแบบ ยังเหลือไหมนะ แต่ว่าใครที่สนใจนะครับผมเดี๋ยวคิมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description box นะครับผมเผื่อว่าใครแบบสนใจหรืออยากต้องการรุ่นนี้เหมือนกันนะครับผมที่คิมดูก็จะมีข้อสั้นด้วยสีขาวสีดำนะครับผมข้อสั้นก็คือมีหมดเลยนะเออแต่ว่าไซส์ก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่ามันยังเหลือหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวคิมจะแปะไว้ที่ใต้ description นะครับสำหรับคนที่สนใจจะซื้อนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวคิมจะมาทำ outfit idea นะครับผมให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะสำหรับการ match นะครับผมกับรองเท้าคู่นี้นะ Converse Run Star Hike นะครับผมว่าควรแต่งตัวยังไงนะครับให้เข้ากับรองเท้าคู่นี้นะครับผมก็ไม่รอช้านะครับก็ไปดู outfit idea กันเลยนะครับผม
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 내 심장은 paradise. You're beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마 girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get this?
Yeah. 못 나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐
ก็นั่นแหละครับผมนั่นก็เป็นสามลุคนะครับผมสาม outfit idea นะที่คิมก็จัดมาให้นะครับผมเผื่อว่าใครแบบจะเอาไปเป็น inspiration ในการแต่งตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ match สีนะครับผมหรือว่าเกี่ยวกับกางเกงเสื้ออะไรเงี้ยเออการ match กันนะครับผมก็สามารถนำไป match กันได้นะครับผมความจริงมันยังแบบ match ได้อีกหลายลุคมากเลยนะเออเพราะว่า พอมันเป็นสีดำขาวใช่ป่ะเออมันแบบแต่งตัวง่ายมากๆนะครับผมไม่ว่าจะใส่กับอะไรก็คือเข้าไปหมดเลยนะเออไม่ว่าจะใส่กับแนว earth tone เอยหรือว่าจะเป็นแนวทางการอะไรเงี้ยกึ่งทางการอะไรต่างๆนะครับผมใส่กับสูทใส่กับเสื้อแขนยาวหรือว่าอะไรก็คือได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่ามันแบบเข้าได้กับทุกลุคจริงๆนะครับผมบอกเลยคู่เดียวก็คือใช้คุ้มแน่นอนนะครับผมใครที่แบบไปซื้อมานะแล้วก็รีวิวหลังจากที่ได้ใส่ตอนลองชุดเมื่อกี้นะครับผมก็ รู้สึกว่า ความหนักก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเออใส่แบบใส่ไปสักพักหนึ่งอะจะรู้สึกแบบ ปวดปวดเท้าอะเริ่มรู้สึกเมื่อยๆเท้าเมื่อยๆข้อเท้านิดนึงอะเออมันเหมือนแบบมันหนักมากใช่ปะมันก็ไม่ได้หนักขนาดเราแต่แบบเออมันหนักกว่ารองเท้าปกติที่เราใส่คือปกติคิมใส่ก็จะเป็นพวกแวนใช่ปะเออพวกแวนมันก็จะแบบเล็กๆเบาๆแบบง่ายๆสบายๆอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบ ด้วยความที่มันเป็นข้อหุ้มแบบข้อสูงแถมแบบยังมีส้นที่หนาขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีแบบ พื้นรองเท้าที่แบบว่าเออ กิมมิกอะไรเงี้ยทำให้มันแบบเพิ่มความหนักไปอีกอะเออมันเลยอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ชินในการใส่ครั้งแรกเนาะแต่ว่าคิดว่าน่าถ้าใส่ไปเรื่อยๆก็น่าจะชินขึ้นแหละก็ลองแบบไปตัดสินใจกันดูนะครับผมแต่ว่าถ้าเทียบกับความหนักแต่ว่ามันเท่ก็เลือกความเท่ดีกว่านะเออมันใส่แล้วแบบมันดูดีมากๆนะครับผม ความหนักก็เออทนๆเอาแล้วกันเนาะแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อเสียก็คือในเรื่องของการถอดก็คือถอด ค่อนข้างยากนะถ้าแบบสมมติว่าวันไหนเราจะต้องออกไปแล้วคิดว่าวันนั้นเราต้องได้ถอดถอดใส่ใส่รองเท้าบ่อยๆก็คือ คู่นี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในวันนั้นนะเออเพราะว่า กว่าเราจะแก้เชือกใช่เปล่ากว่าจะดึงเท้าออกมาจากรองเท้าอะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นข้อสูงมันก็จะแบบยากกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็กว่าจะใส่ได้กว่าจะมัดเชือกอีกก็คือโอ้โฮเสียเวลาเยอะอยู่เหมือนกันนะเออแต่ว่าถ้าวันไหนเราแบบ แค่ออกไปเที่ยวออกไปแบบชิลๆกับเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าจะต้องถอดรองเท้าบ่อยๆเงี้ยเออคู่นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมสรุปสุดท้ายนะครับผมคู่นี้นะครับผม Converse Run Star Hike นะก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับผมที่คิมรู้สึกว่าถ้าใครแบบสนใจหรือว่าอยากได้มันจริงๆก็คือต้องตำนะครับผมต้องจัดเลยเพราะว่ามันดีจริงๆนะครับผมใส่แล้วแบบดูดีมากใส่กับอะไรก็เข้าแมตช์อะไรก็ง่ายนะครับผมคือถ้าราคาทั่วๆไปมันก็อาจจะแบบ ประมาณ สามพัน สามพัน ต้นๆอะไรเงี้ยนะครับผมอืมก็อยู่ที่ ความชอบของแต่ละคนเลยนะว่าเออแบบ ราคานี้แบบรับไหวไหมนะครับผมแต่ว่าถ้าเทียบกับ การใช้งานหรือว่าอะไรคิมรู้สึกว่ามันก็คุ้มที่จะลงทุนนะ ก็สำหรับร้านที่คิมซื้อนะครับผมคิมก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ description box นะครับผมใครที่สนใจนะครับผมที่จะซื้อเจ้าตัวนี้นะก็สามารถ ไปตามลิงก์ที่คิมแปะไว้ได้เลยนะครับผมมั่นใจว่าของแท้แน่นอนนะครับแล้วก็ได้ราคาที่ดีสมเหตุสมผลแล้วก็เป็นราคาที่น่าจะถูก ที่สุดแล้วแหละเออนะครับผมที่จะหาได้ในตอนนี้แล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับผมถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้คิมด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยากให้คิมทำรีวิวอะไรนะครับผมหรือว่าทำคลิปแนวไหนอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมเต็มที่เลยนะก็จะได้เป็นไอเดียในการทำคลิปของคิมต่อไปด้วยนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
Yeah. 못 나도 내겐 이뻐. Yeah.